ข่าวแห่งเวียดนามกิ้มเตื้อไงขอตุติโทยอีย่าราวเวียดนามวันนี้นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่คณะสื่อมวลชนจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยได้มาเยือนท่านถึงสำนักงานความจริงแล้วตัวผมเนี่ยมาที่นี่มาที่เกินเทินเนี่ยประมาณ4ครั้งแล้วโดยคุณมินเป็นผู้พามา thứ chín trong nhà vua đã mất rồi tức là đợi đợi nên qua bát tháp thì trong có khó... oh, theo còn à, trước hết tôi xin nói một số điều <cười> <cười> เพื่อกันเธอเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่ใหญ่ของเวียดนามขึ้นปกครองโดยโตรงจากรัฐบาลส่วนกลาง เทอนี้มีองค์กรใหญ่ๆทางด้านหนังสือพิมพ์สามองค์กรแ้วบ้านกันเทอร์่ไหนหนังสือพิมพ์กเ n อ <ông> h ơ และอยู่ก ầ n Thơ เนี่ยก็มีเจ็ดสิบองค์กรของหนังสือพิมพ์ส่วนกลางที่ฮานอยอะไรเขามาจัดตั้งผู้แทนอยู่ที่นี่ อันน uh, ี <si uh, ้ค uh, yeah, ือรายวันอันนี้คือฉบับพิเศษฉบับพิเศษเจาพั่บางเง่อนมายที่บางก้อนหนวดบ้าครับขมิบด้วยเพราะว่าที่ภาคใต้นี่มีชนเผ่าขมเยอะประมาณประมาณกี่หมื่นกี่แสนคนมีกี่คน ở đồng bằng sông Long khoảng 1 triệu 7 ở nay tháng 1 này là 1 lãn 7 sản con ô khả đi nè khả mến có phim thì có nhà in đi Ờ uh, không tất cả là bao nhiêu nước này chúng ta bao nhiêu bao nhiêu yeah, bao nhiêu bao nhiêu Yeah. Đây là cái ông Phật. Đó oh. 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 đó ở ở Việt Nam. Các biện dịch ngôn ngữ. Đó đây. <laughs> đây. là Cần Thơ xin tặng đoàn Thái Lan đây là biểu trưng của oh. thành phố Cần Thơ là cái, cái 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 logo của Cần Thơ. Sản vật của logo của Cần Thơ. Cần Thơ Cần Thơ. Dạ. Ờ.